อ่า
I have breakfast
แปลว่าอะไรคะ
กินข้าว
กินข้าว โอเค
I
เริ่มเลย
My daily routine. My daily routine. My daily routine. Sun is up. Sun is up. I wake up. I wake up. Good morning. Good morning. I brush my teeth. I brush my teeth. I take a bath. I take a bath. I have breakfast. I have breakfast.
งั้นกับเราก้มหัว
I go
ก้มหัว
to I go to อันไหนวะ
I study.
I study English. I study English. I have lunch. I have lunch. I play football. I play football. I go. I go. I have dinner. I have dinner. I watch television.
I wash, I wash.
I watch television. I go to bed. I go to bed. Good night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 .
Teacher ก้าวอธิบายให้ฟังหน่อย แปลว่าอะไรเนี่ย
อะไรนะ
แปลว่าอะไรประโยค ประโยค แต่ละประโยคแปลว่าอะไรบ้าง
คำแรกแปลว่า
อ่า แปลว่าอะไร
ตื่นนอนคำแรกแปลว่าตื่นนอน
กิจกรรม อ่าตื่นนอน I wake up ตื่นนอน ประโยคต่อไปล่ะ
Good morning
เออแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าสวัสดีตอนเช้า
อ่า ประโยคต่อไป
I brush my teeth คือแปรงฟัน
อ๋อ โอเค ต่อไปทำอะไรคะ
I take a bath คืออาบน้ำ
อาบน้ำโอเคค่ะ
I have breakfast
แปลว่าอะไรคะ
กินข้าว
กินข้าว โอเค
I go to school ไปโรงเรียน
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะ
I study English แปลว่าเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อ โอเค
I have lunch แปลว่าแปลว่ากินข้าวตอนเที่ยง
อ๋อ
I have dinner กิน
Teacher teacher ข้าม teacher ข้าม
I play football แปลว่าเล่นฟุตบอล
อืม
I go home แปลว่ากลับบ้าน
อ่าฮะ
I have dinner คือกินข้าวตอนเย็น
อืมอืมอืม
I watch television ดูดูทีวี
อ่าฮะ
I go to bed คือเข้านอน
อืม
Good night แปลว่า
ราตรีอะไร
สวัสดีราตรีสวัสดิ์
อ๋อ Thank you teacher เก้า
เจ๊ว่า